ปักสตอม ผู้สร้างกี่คนวะเกมเนี้ย
สองสามคนนะมั้ง
<laughs> สองสามคน Stardew ผู้สร้างคนเดียวนะเว้ยมอสอ่า แล้วมันจะจอยเพื่อนไงวะ
ปักสตอกมึงต้องสร้าง world กัน
ผู้สร้างใช่ปะโอเค <laughs> Character อ่า character type standard hardcore เอาเลยดีวะ standard แล้วกัน โอเค
ดันดับพอไอ้เหี้ย
body เอ่อ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ให้เลือกแค่สองอย่างเองเหรอวะ skin เอ้ย เราต้องเป็นแบบพรางตัว ผมไม่ได้ racist นะ อันนี้คือผมชอบแต่งตัวละครผมเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เขาเรียกว่าความหลากหลายทางเชื้อชาติ เอ่อทรงผมเหรอ นี่เลยจัดไป ณ น้ำตก สถานที่ที่ไกลออกไปจากที่ที่อื่น คุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนักผจญภัย เดินทางเข้ามาในป่าเพื่อหาอะไรบางอย่าง
สุดท้ายติดถ้ำไอ้เหี้ย
<laughs> รู้สึกถึงพลังงานแปลกๆ คุณสังเกตบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ตรงต้นไม้ ในข้างล่างนั่น คุณเข้าใกล้มันเข้าใกล้สิ่งที่ลึกลับ และคุณก็ยกมือขึ้นมาจับมัน แต่ทันใดนั่นเองก็เกิดแสงวาบขึ้น Throw me a flashbang <laughs> ไม่ใช่ สวัสดีครับและนี่คือเกม Core Keeper ครับ ผมเป็นนักขุดมือใหม่ และผมอยู่กับผมครับพี่มอสนั่นเอง เฮียชื่อชื่อภาษาไทยเลยเหรอ มอสเด็กแล้วก็เด็กบ้าภาษาแม่งเอามาไม่หมดด้วยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเอาตัวที่กูเล่นไว้มานี่หว่ากูต้องไปสร้างใหม่ก่อนมันมันจะโกงเกินไปกูมีปืนแล้วตัวเนี้ย
อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมีปืนด้วยเหรอ
<laughs>
เกมที่มีปืนด้วยเหรอ
มีดิ
โอเค เอากินเข้าไปเลย กินเข้าไปเลย โอเค น่าจะอิ่มแล้วทีนี้ It seems power down ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีพลังงานใช่ไหม แล้วกูต้องทำอะไรต่อวะเนี่ย กูต้องคราฟอะไรอ่ะ ขั้นแรก
ครับไฟก่อนมึงมึงเห็นไม้รอบๆไหม
ไม้รอบๆ กูเห็นแต่เถาวัลย์อ่ะ อ๋อนี่ไงเนี่ย
นั่นแหละ
อ๋อ มันให้ต่อย โอเค ต่อยเถาวัลย์ได้ จัดไป แล้วก็คราฟโคมไฟใช่ไหมโอ้ยคราฟมาหกอันเลยสัสอ๋อ มันก็เป็นเกมประมาณนี้ ขุดดินได้ปะมาขุดดินได้ไหมไม่ได้ใช่ปะ
มันขุดได้แต่กำแพงอ่ะ
อ่าฮะ โอเค กูเก็บไม้มาเยอะๆเลย น่าจะต้องได้ใช้ในภายภาคหน้าแน่นอน อะไร
มีตะเกียงมาไหมที่ตัวมึงอะ
หกอันมีหกอัน คบไฟมึงมาถึงคบเพลิงใช่ไหม
ตะเกียงอะ
ตะเกียงไม่มีอ่ะ
ตะเกียงเล็กแสดงว่ามึงน่าจะเป็นคนเหมือง
เออ แต่ว่ากูมี pickaxe นะ ใช่ใช่กูมี pickaxe pickaxe ฟรีด้วย
เป็นคนเหมืองมึงอะ
เออ มันเป็นแบบ pickaxe ที่กูสามารถหยิบได้ตลอดอ่ะ อ่าทำไมมึงมีดาบด้วยวะ มึงเล่นเป็นอะไรเนี่ย
นักสู้
นักสู้เหรอเฮ้ยเฮียกูเป็นแรงงานนี่หว่าถ้างั้นอ่ะ
ไอเว็บมีมีไม้เปล่า
มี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 เอาคือถ้าวิ่งไปเรื่อยๆก็บวก skill ด้วยเหรอ
ใช่ถ้ามีไม้ถ้ามีไม้ไอ้นี่กดกดแท็บขึ้นมา
เฮ้ย อ่ะฮะกดแถบขึ้นมา
มึงเห็นคำว่าประดิษฐ์ไหมคา pickaxe
ประดิษฐ์เหรอ อ่า ใช่ใช่ pickaxe อ๋อ pickaxe กูมีอยู่แล้วกู pick pickaxe มัน pickaxe ฟรีปะล่ะ กูมีกูมี pickaxe ไม้อ่ะ
ครับไหมกูซะ
อ๋อ โอเค เอาไปเลย เอาไปเลย ฟรี กูมีให้เยอะ กูมีหลายอันเลยมึงเอาไปให้หมดเลย นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
เอาไปเอาไปเหี้ยอะไรหลายอัน
<laughs>
มึงเห็นแสงๆปะนั่นแหละคือ copper
เหรอ ไปพังเข้าไปเลยเพื่อน เอาเฮียเดี๋ยวนะกูถือคบเพลิงเอาคบเพลิงตีตลอดเลยนะ <laughs> อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นคนเปิดไฟให้ก็ได้ไปไปเลยไอ้ขี้ข้า <laughs> คบเพลิงตี
มึงจะ มึงสามารถมึงกด shift แล้วมึงก็ถือ pickaxe ตีก็ได้เพื่อน กด shift แล้วมัน
ยังไงนะ
ไม่ถือถือ pickaxe แล้วกด shift นั่นแหละแล้วมึง แล้วมึงก็จะสามารถตีด้วยตีไปด้วยมีไฟไปด้วยได้
ใช่เหรอ นี่กูถือ pickaxe แล้วเหรอกูถือคบเพลิงกูจะ
ใช่
<laughs> กูจะเอาคบเพลิงฟาดอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ที่นี่คืออะไร
ตีเลยพวกนี้ได้ของได้ของ
อ่าหุ้ยขนมปงขนมปังเพียบเลยว่ะ ทัฟ turf wall อะไรวะเนี่ย ระเบิดก็มา
มึงปัก มึงปักคบไฟไว้บ้างก็ได้นะ
<laughs> เฮ้ยกูถือไว้ให้ถือไว้ให้นี่แหละเฮ้ยมันกดไอ้นี่ยังไงวะมอสมันวางคบเพลิงไงวะ
ที่ขวา วางที่พื้น
อ๋อโอเค อ๋อนี่กูอ๋อมันคือดินเหรอ ที่เราขุดๆกันนี่มันคือดินใช่ไหมมอส
ใช่มันคือดินแล้วก็มีทรายด้วย
ก็
เนี่ยทำไมกูได้ยินเหมือนเสียงอะไรมันตุ้มๆตรงข้างขวาวะ
เอ้ยเจอบอสเดอะเว็บ
เอามอสมอสถอยดิมอส
บอสสลาม บอสสลามเนี่ยเห็นปะ
เออมันเหมือนสมองเลยอ่ะมันเหมือนสมองมากเลยมอสมันไม่เหมือนสลามอย่างที่กูเคยได้ยินมาเลยอะ <laughs> มอสมอสจะพึ่งโอ้ยมอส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 
มึงอย่าตีไป หนีหนีหนี
มอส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 มันจะเข้ามันเข้าไปได้ป่าวะโอ้โหไม่ทะลุ map เข้ามาเลย
โอ้
ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะไอ้สัส
ไปแล้ว skill skill วิ่งกูบวกหนึ่งเลยเมื่อกี้แล้ววิ่งเร็วจัดอ่ะ
<laughs> New talent point available in mining เฮ้ยมีให้ up skill แบบไอ้นี่ด้วยเหรอ up talent ด้วยเหรอ
มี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 
มี
กด tab เข้าไปแล้วก็ดู talent นี่ไงจริงด้วยไอ้สัส ไอ้มอสขุดไปเรื่อยๆเลยมันก็เพลินเหมือนกันนะเนี่ยแต่กระเป๋ากูมันใกล้เต็มแล้วอะมอส
ร้อยหนึ่งบาท มึงก็เอาเอาดินทิ้งไปดิเพราะดินมันใช้อะไรไม่ได้
อ๋อโอเค
ที่มันที่มันใช้สร้างพวกกำแพงได้แต่ว่ามึงยังไม่มีบ้าน
เฮ้ยกู กูมีแหวนด้วยอ่ะเฮ้ยแหวนบวกสิบห้าบวกสิบสี่ พลังขุดว่ะอ่าไอ้เหี้ยนี่เอามาทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย
ไอ้เว็บ กูมีเบ็ดด้วยอ่ะ
dry ฮะ
มีเบ็ดด้วย
เย็ดเค เราจะเราสามารถตกปลากันในนี้ได้ปะวะ
เออ ถ้าเราเจอบ่อน้ำอ่ะมันจะตกได้
ก็คือชีวิตนี้เราก็ต้องอยู่แค่ในนี้ใช่ไหมเราจะไม่มีวันลืมตาขึ้นไปข้างบนเลยใช่ไหมมอส
ใช่ เราอยู่ใต้ดิน
ใช่ อยู่อยู่แต่ใต้ดินเดียว
อ๋อมันคือเกมคนถ้ำใช่ไหม
เออ
ใช่เราเป็นคนทำ
<laughs> เอาไอ้เหี้ยบวกหนึ่ง running เฉยเลย
ตอนนี้กูไม่มี pickaxe แล้วไอ้สัตว์ แตกหักหมดแล้วไอ้เหี้ย
แต่หมดแล้วเหรอ
เออ
เนี่ยมอสเอาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ กูที่กูนี่ที่กูถือคบเพลิงอ่ะกูเอาคบเพลิงตีแล้วเนี่ย pickaxe กูแม่งไม่ลดเลยไอ้เหี้ย แทบแทบจะไม่ลดเลยอ่ะ โอเค
กลับมาทางนี้กันนี่ไอ้เหี้ยผิดทาง
<laughs> map ก็มีให้ดูอยู่กูเสือกเดินตามมึง
มันมืดไง
<laughs> โอเคแล้วไงต่อ
ตั้งโต๊ะคาบเลย
ตั้งโต๊ะ craft ใช่ไหมโต๊ะ craft อ่า อยู่ไหนวะ cooking pot
เนี่ยโต๊ะทำงานพื้นฐานเนี่ยเขาประดิษฐ์เนี่ย
โต๊ะทำงานพื้นฐานอ๋อโอเค อ่ะกูทิ้งให้ละอ๋อ
มึงไม่แปะลงพื้นนะดีกว่าถือขึ้นมาแล้วแปะลง
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ป่าวะ
ทำเองจบไอ้เหี้ย
เอาเอาทำเลยทำเลยทำเลย เออโอเคสวยแล้วไงต่อ
ตอนนี้เราก็
อ๋อนี่มอสกูทำสิ่งที่มีประโยชน์เลยกูทำพื้นก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยว <laughs> ใจเย็นมึงครับพื้นน้ำเพลืออะไรกูอยากจะรู้
<laughs> ไอ้มอสบ้านหลังแรกมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ก่อนปะวะ อ่ะแล้วมึงจะทำอะไรมอส
กำลังคราฟไอ้นี่เอ้ยเนี่ยไอ้เว็บมึง มึงเผา ทองแดงเลย
เผาทองแดง โอเค
แล้วมึงก็รอ
อ้าวมัน มันไม่ต้องใช้ถ่านใช้อะไรแบบ Minecraft เหรอ
มาเผาก็คือเผาเลย ก็คือมึงจะสร้างรกรากตรงนี้ใช่ไหม
<laughs> เอ้าไม่สร้างตรงนี้จะสร้างตรงไหนมอส ตรงนี้มันก็ดูศิวิไลดีจะตายมอสมันดูศิวิไลสุดแล้วนะเว้ยในเนี้ยเลย
เว็บเอานี่ไป
ฮะ เฮ้ยมึงต้องสอนกูครับดิ
จอบ
มึงต้องสอนคนที่ให้รู้จักครับไม่ใช่แบบ
มึงก็ มึงก็จิ้มที่ไอ้นี่โต๊ะขามึงก็เห็นแล้วมึงก็มึงต้องมีทองแดงเอ้าตีทำไมอ่ะ
<laughs> ไอ้บ้า <laughs> กูไม่รู้ไอ้เหี้ยมันกูยัง
แปะกลับลงไป
กูยังมึนๆอยู่เลยแป๊บนึงมอสมันทำไมวะวูดไม่พอมอสวูดหมดแล้ว <laughs> ไม่มอสไม่ใช่มอสโต๊ะ craft มันหายไปแล้ว ไม่มีโต๊ะ
เอาเป็นโต๊ะคาบเห
craft ใน
มัน
รอ
inventory กู
ไม่ใช่โต๊ะขาโต๊ะขายังอยู่มึงก็มึงก็ตีนี่หายไปเตาหลอมอ่ะ
อ๋อ เตาหลอมอ๋อโอเคคลิกขวาแล้วก็
ไม่ใช่ มึงถือมันขึ้นมาก่อนดิมึงถือมันขึ้นมาแล้วมึงก็คลิกขวาแปะลงไป
อ่าโอเค มึ <laughs> งให้เฮียอะไรกูมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอยากได้ดาบเปล่า
เอ่อ ก็ดีเหมือนกันเอ้ยเอาว่ะผู้มีพระคุณว่ะผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างว่ะมึงนี่มันเชื่อถือได้จริงว่ะ
แค่กูคราฟของให้มึงเนี่ยนะ
เออเอาไอ้เฮียมึงไม่เคยเห็นนะสิบสามหมูป่าที่เขาติดถ้ำไอ้สัตว์ขนาดเขาเอาอาหารเอาน้ำมาให้ก็ยังขอบคุณเลย
มันเกี่ยวอะไรกันนะ
ช่างมันเถอะ
ตั้งแต่กูเล่นมากูยังไม่เคยตกปลาสักสมัยกัน
เฮ้ยตกปลาเหรอ น่าสนใจเนี่ย
คลิกขวา
มันมีปลาจริงเหรอวะ
<laughs> มีดิอ้าว
เอ้ย แล้วกูต้องทำไง
เฮ้ยนั่นแหละเว็บ
อ๋อ เยอะมา
ไม่มันยังไม่นี่เลยเว็บ มันยังไม่จุ่มๆเลยเมื่อกี้เนี้ย
จุบจุบ
ไม่มาหลุดไปแล้วเอาขาดไปแล้วเบ็ดกูเอาเหวี่ยงไปเลย เฮ้ยแต่มันดึงมายากอยู่นะเนี่ยปลา ปลามันดิ้นบ่อยแล้วมันก็แบบเบ็ดก็หักง่ายชิบหายเลย เฮ้ยดึบดึบอ้าวได้เฮียเลยเนี่ยกินเอ้าเฮียสาหร่าย <laughs> ได้สาหร่าย
เอ้า มันเล่นยังไงวะเนี่ยตกตกปลา
พอเวลามันจุ่ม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 แล้วก็คลิกขวาไง
ไม่มันมีนี่ด้วยหลอด
เฮ้ยมืดมืดอ้าว
อ่ะ
กูอยู่ตรงนี้ดีกว่า โอเค <laughs> มึงก็แดกหญ้าเพิ่มมาแทนที่มึงจะปักไฟไว้ <laughs> นี่ไงได้แล้ว ไอ้เหี้ยยากอะเนี่ย
เอ้า กูได้สาหร่าย
ไอ้มันยากอะเนี่ยมอส เบ็ดจะหักแล้ว
ใช่ไง
อ้าวได้แล้วได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วอุ้ย
เล่นยังไงวะพอพอมีปลาข้างล่างเล่นไงวะอ้าวสาหร่ายอีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มอสตกได้แต่สาหร่ายอะมอสมึงเคยตกปลาจริงปะเนี่ยมอส
ไม่เคยตกกันดิ
อ้าวเหรอ
หลุดไปแล้วเนี่ยเอา
ก็นี่ไงนี่ไงเนี่ยอย่างเงี้ยก็อ้าวสาหร่ายอ้าวเรียบร้อย โอ้
อุ้ยเจอมาก
โอ้ my god จะตายแล้วมอสมันแรงเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย
แต่เอากูไม่ลงไง
เอ้ยแทงไปเลยครับพี่ อ้าว
<laughs>
อ้าวอ้าว อะไรวะ
ไม่ตัวมึงวิ่งไววะเหี้ย มึงแดกอะไรเข้าไปอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ กูก็ <laughs> ไม่รู้ไอ้เหี้ยอยู่ดีกูก็วิ่งอย่างเงี้ย นี่เป็นไงมอสงานออกแบบกูแค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วมอส
เราจะตายกันหมด เว็บเราสามารถคราฟชุดไม้ชุดทองคำเอ้ยทองแดงได้ละ
โอเคโอ้ยเหี้ยกู
มึงจะตีทำไมอ่ะ
กูเผลอไปต่อยครั้งหนึ่งแล้วมอสกูต่อยครั้งหนึ่งแล้วสิบวูดวูดกูมีเท่าไหร่สามสิบกูกดหมดเลยแล้วกันทั้งนั้นลากเข้าไปใส่
โอ้
yeah protection ว่ะ
ออกไปหาทรัพยากรก่อนเฮีย
เออไม้หมดแล้ว
ไม้หายาก
ไม้แล้วหมดแล้วแต่มันปลูกต้นไม้ได้ใช่ไหม
ปลูกได้ต้องหาก่อนทำพื้นที่กว้างๆแล้วเราก็ทำฟาร์ม
โอเค แล้วก็ขุดน้ำล้อมรอบใช่ปะ ถ้าที่กูคิดนะ
เดี๋ยวเว็บเล็กไป
เล็กไปคือ
ฟาร์มเราเล็กไปต้องขยายใหญ่ประมาณนี้
ก็ไม่ก็เป็นก็ก็อันนี้มันเป็นทางน้ำทางแรกไงแล้วก็ข้างล่างไอ้ไอ้ครึ่งล่างก็เป็นเดี๋ยวค่อยขุดอีกทีหนึ่งไง
นวลนะ อ๋อ
แต่น้ำมันแค่นี้พอ
ไอ้เหี้ยเดินตามรอยพระราชดำริปะเนี่ย
<laughs> ไอ้มอส
จึงสวยจึงงดงามและยิ่งใหญ่
ไม่เป็นไรมอสเดี๋ยวกูเอาไปแปะชื่อมึงไว้ก็แทนก็ได้
ไอเว็บขุด
โรยเมล็ดพืชมันจะใช้เวลาโตกี่วันวะ นี่ไอสัตว์เกษตรเชิงเดี่ยว
เชิงเดี่ยวเหี้ยอะไรวางไม่ตรงกันสักอันเลย
<laughs>
ไม่มึงแล้วทำไมมันไม่มีเมล็ดอะ
สวยงามไงมอส
<laughs> มึงทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
มันจะได้แบบดินมันจะได้เสมอกัน
เอานี่ไป คนอย่างมึงใส่แค่หมวกชาวนาก็พอ
เฮ้ยกูแล้วกูจะใส่หมวกชาวนาที่การป้องกันต่ำกว่าทำเพี้ยเหรอวะนั่นเมื่อกูมีหมวกไม้อยู่แล้ว ฮะ<laughs> ไอสัตว์กูถามหน่อยไอ้เหี้ย มึงดูถูกกูขนาดนั้นเลยเหรอ เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถด่วนมารถด่วนมา
เฮ้ ยโอ้โหแล้วไงเราจะข้ามยังไงอะ
เนี่ยถ้าจะฆ่ามันต้องไล่ยิงก่อนชิดขวาไว้ชิดขวาไว้มันเพิ่งลงไปข้างล่างเดี๋ยวมันจะขึ้นมา
โอเคมันจะชนเราทีเดียวตายกูรู้สึกได้
ใช่มันชนเราทีเดียวตาย
ชิ้นไหนแล้วพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยหนอน
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยตายยากด้วยนะ
โอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
โอ้
เอ้า
เอาเร็ว <laughs> มอส
ไอ้เหี้ยหนอน
มอสเยอะตรงนี้หนอนเยอะด้วยตายแล้วตายแล้ว
โดนหนอนกัด ไม่ถึงหนอนตาย
เออหนอนตายแต่มึงก็ตายแล้ว โอ้โอ้เยอะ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 มอส โอ้ยเฮียมันต้อนเรามาโดนสลามไอสัตว์สลามแม่งหนืดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเว็บข้างบนนี้อะไรอ่ะ
ฮะ อะไรวะ
มาดูดิ
เฮ้ย
บ้านใครอ่ะบ้านใครอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่มีคนเอา
ไม่รู้ด้วยบ้าน
เอ เค มายิงเราไม่ใช่นะมอส
บ้านใครอ่ะบ้านล้าง
เดี๋ยวก็มีคนโผล่มาเอาอาก้ามายิงเราหรอไอ้เหี้ย
อุ้ยมีดีบุก มีของด้วยในนี้
โต๊ะคราฟก็มาว่ะเอ้ยมอสเดี๋ยวกูมีอะไรจะให้ว่ะ เนี่ยเอา
มึงให้หลุมศพกูเนี่ยนะ
<laughs>
หลุมศพตัวกูเองด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ไอ้เว็บบอสไอ้เหี้ย
ฮะ
บอส
เฮ้ย
ลุมยิงดิ ลุมยิงดิ ไอ้เว็บเว็บ
<laughs> บอสมันตายง่ายอย่างวะ
เอา
<laughs> บอสอะไรเนี่ยบอสจริงปะเนี่ย อ๋อเราไม่ต้องเราไม่สามารถใช้ปืนแบบยิงกำแพงทะลุขุดทะลุได้ใช่ไหม
ก็ต้องไม่ได้อยู่แล้วป่ะไอ้เหี้ย
ไอ้มอสแล้วไอ้เนี่ยที่อะไรนะอะไรนะมึงเทียบกับอะไรนะเมื่อกี้
เจ๊โกง เจ๊โก
<laughs> ไม่อยากได้ยินคำนี้เลยมอส <laughs> มันต้องเดินไปตรงเนี้ยมอสหาทางต่อไปตรงเนี้ยเจอเลยเว้ย
นี่อ่ะ
โอ้พลาด
ก็พลาด
โอ้พลาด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 หมดเลย โอ้พลาดสวย โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กากตายซะ ไอ้เหี้ยทำ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ทำตัวเหมือนทำตัวมึงเก่งเจ๋งอะมึงเก่งเจ๋งหรอ
ไอ้เหี้ยตายง่ายกว่าลูกน้องอีกไอ้สัส นี่มีอะไร นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว เอ้ย
ปืนกูจะพัง ไม่ไม่นะเว็บ
อ้า
แล้วแล้วเรามาไกลมาก
ไม่เป็นไรมอสกูวิ่งได้กูมีปืนกูมีปืน กูมีปืนติดตัวอยู่ไอ้เหี้ยแม่งลากไม้แม่งขึ้นอีกแล้ววะขุดลากไม้ทิ้งก่อน แหล่งฟาร์มไม้ชั้นเลิศ
กูไม่พร้อมว่ะกูต้องกลับไปซ่อมปืนว่ะ
นี่มันคืออะไร
ใครยิงบอลไฟใส่มึง
มันมัน เดี๋ยวนะมอส เดี๋ยวนะมอสจะบอกนะว่า มอส
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงได้มาไงอ่ะ
ก็ค่ายตัวบอลไฟไง
เอ้าทำไมกูไม่เห็นดับเลย
แต่ว่าปืนแรงกว่าปืนแรงกว่า
แต่นั้นมันเบิร์นไง
เอ่อติด burn ยิงได้เรื่อยๆด้วยมอสยิงไม่มี cooldown ด้วย มันจะตายแล้ว ตาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะ ทรงผมมันต้องอ๋อ hood แน่เลย
ฮูดแน่ๆเลยฮูดกากอย่าไปเอา
hood เออเออนี่ไงกูก็ได้ด้วยอ้าวเฮียเออว่ะ max health เอ้ยแต่ว่ามันเพิ่มโอกาสหลบหลีกแล้วมอสมันเป็น hood ของใส่อินอะ กูใส่แล้วไอ้เฮียนั่นมันเฮียอะไรวะน่ะไอสัตว์มันคืออะไรวะ
ไม่ ระเบิดมันทำยังไงวะมันใช้ยังไงวะระเบิด
ถือระเบิดแล้วคลิกขวา
อ้าว
เอาไอ้เหี้ยทิ้งพวกให้กูทำเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยเว็บ <laughs> เว็บ
ไอ้มอสมอสมอสไอ้มอสกูติดมอส อ้า ไอ้สัตว์ขำคุยเลยไอ้สัตว์
ทีเดียวตาย
เอ้ามอสกลับมาแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยของตกหมดเลยลงไปเก็บไปสัตว์ไม่ได้
ไอ้เย็ดแม่ระเบิดแม่งแรงอะเนี่ยไอ้สัตว์
แรงจัดเลยไอ้เหี้ยโดนศัตรูแม่งเบาจัดเลย
มองคุยเลยสัตว์หายเลยทีเดียว
หายเลยเหี้ยอะไรปืนนัดเดียวยังหายเลย
สวัสดีครับแล้ววันนี้ Core Keeper ผมกับเพื่อนผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไอเกมนี้เอาจริงมอสมึงคิดว่าไงวะกูว่ามันเป็นเกมที่มันก็
มันเพลินน่ะ
ค่อนข้างที่จะมันเพลินนะเออใช่ไหมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ